ปาเจ ราจาริยาบุสาโค ปาเจ ราจาริยาบุสาโค ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณล้ำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรผู้สอนศิษย์ให้ได้ดี
สวัสดีครับ เมื่อมาถึงวาระเกษียณอายุราชการของผม ผมมีความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมรักและผูกพันกับโรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตรเป็นอย่างมาก โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลักที่สองของผม ผมได้เห็นความเจริญเติบโตของโรงเรียน มาตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการมาเป็นเวลา 32 ปี จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนนี้มีความเจริญมาก และผมได้รับความรู้ประสบการณ์ และสิ่งดีๆ มากมายหลายอย่างจากโรงเรียน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณท่านผู้บริหาร ขอบคุณครูบุคลากร ทุกคน ผมมาถึงจนจุดแบบนี้ได้ เพราะมีผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน บุคลากรทุกท่านให้ความร่วมมือ และสนับสนุนเป็นอย่างดีตลอดมา ผมไม่มีสิ่งใดจะตอบแทน นอกจากคำว่าขอบคุณ ท้ายที่สุด ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ทั้งหน้าที่การงานและด้านครอบครัวตลอดไปขอบคุณครับ
รักเกียรติ รักสถาบัน รักศิษย์ เป็นปณิธานที่อยู่ในใจมาตลอดชีวิต เข้าใจและลึกซึ้งคำว่า ค่าของแผ่นดิน ได้รับใช้ประเทศชาติ สร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองและแผ่นดินเกิด ในการทำงานที่ผ่านมา มีทั้งความสำเร็จและอุปสรรค คะเขากันไปตามบริบท แต่สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคือ การได้สร้างนักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้พวกเขา ได้ก้าวในสังคมอย่างมีคุณค่า เป็นคนดีของประเทศชาติ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ได้สร้างลูกให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ขอบพระคุณครูอาจารย์ที่อบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่ได้หยิบยื่นประสบการณ์และส่งเสริมการทำงานมาโดยตลอด ขอบคุณเพื่อนครูด้วยกันที่เข้ามาทำงานร่วมกันในชีวิตจนประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ ขอบใจนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อเป็นเยาวชนที่ดีในวันข้างหน้า
ครูอุไรกลิ่นหอมหวน ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ บรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 มาจนถึงปีพุทธศักราช 2565 เป็นปีเกษียณอายุราชการ ได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลาทั้งหมด 17 ปี ความประทับใจเกี่ยวกับโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตรก็คือ ความเป็นพี่น้องของครูในโรงเรียน ความสามัคคีในการทำงาน ครูในโรงเรียนนี้นอกจากจะมีความสามารถที่หลากหลายแล้ว ยังมากมายไปด้วยน้ำใจที่มีให้กัน ซึ่งทำให้ ปฏิบัติงานในโรงเรียนนี้ได้อย่างมีความสุขมาจนถึงวันเกษียณค่ะ
บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่หลัง